ทุกคนเราจะมาตอบคำถามนะมีคนถามเข้ามาว่าที่เราไปผ่าตัดเหงือกมา มันช่วยยังไงเหรอที่ทำให้ไม่ให้ฟันห่างคือเราเป็นคนที่จริงๆเดิมฟันชิดอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนทรงฟันอาจจะไม่สวยยื่นมาข้างหน้านิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปจัดฟันมา แล้วตอนนี้เวลาเราใส่รีเทนเนอร์ตอนกลางคืนนะฟันชิด เช้าเช้าฟันชิดกลางคืนตอนใส่มันก็ชิดใช่ป่ะเช้าเช้าฟันชิดบ่ายๆฟันห่าง แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดถึงแม้ว่าจะใส่หรือไม่ใส่รีเทนเนอร์ก็ตามก็จะมีฟันแบบช่องข้างหน้าอย่างเงี้ยอยู่ตลอด เราไม่ชอบ เพราะว่าบางทีอะถ่ายคลิปถ่ายอะไรมันก็เห็นใช่ปะถ่ายรูปบางทีก็เห็นหรือแบบเวลาคุยกันมันก็เห็น มันรบกวนเรา ซึ่งทีแรกอะตั้งใจจะไปทำแบบรีเทนเนอร์แบบยึดติดอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่ารีเทนเนอร์ยึดติดอะถ้าเกิดฟันห่างอยู่แล้วมันก็ไม่ช่วยนะ มันก็คือจะติดให้ฟันห่างอยู่แบบนั้น แล้วหมอก็เห็นว่าเหงือกเรามันยื่นลงมา แล้วมันก็ดึงฟันอีเหงือกตรงเนี้ย เหมือนมันลงมาลึก ดูคลิปก่อนหน้านั้นที่เราเปิดให้ดูก่อน ก่อนที่จะไปทำอะนะ มันจะเห็นเลยว่ามันลงมาแล้วเหมือนเวลาเราพูดอะเวลาพูดเวลาเคี้ยวข้าวมันดึงให้ฟันเราห่างออกจากกัน ซึ่งการทำหัตถการเนี้ยมันไม่จำเป็นสำหรับทุกคนนะทุกคน ถ้าเกิดแบบใครฟันห่างนิดๆหน่อยๆแบบเรา หรือว่าห่างแล้วใส่รีเทนเนอร์ก็ไม่ชิดอะไรเงี้ย ก็ลองปรึกษาหมอดู อันนี้ก็คือหมอแนะนำให้ลองทำเขาบอกว่าอาจจะ work ก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเราไอการติดรีเทนเนอร์ยึดติดอะมันก็ไม่ใช่ซิลของเรา มันไม่ใช่เป้าหมายของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน มันจะได้แบบดูแลง่ายด้วยนะ ก็ใครมีปัญหาเหมือนเรา ก็ดูเอาฟันห่างไม่เยอะไม่ใช่แบบฟันห่างแบบ300 เมตร แล้วก็ไปผ่าแล้วจะให้ฟันชิดเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้คือฟันห่างนิดหน่อยจากการแบบเช้าเช้าฟันชิดบ่ายๆฟันห่างอะไรเงี้ยก็ลองสังเกตตัวเองดูแล้วก็เปิดเหงือกตัวเองดูว่ามันลงมาต่ำไหมสำหรับฟันสองซี่หน้าอะไรเงี้ย อย่างเราเงี้ยหมอเขาบอกว่าถ้าเกิดเราบอกหมอว่าถ้าเกิดมันเป็นที่ลิ้นหรือเปล่าแบบลิ้นดันออกมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นที่ลิ้นนะมันก็ต้องห่างทุกซี่สิทำไมถึงห่างแค่สองซี่หน้าอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ที่เป็นที่เหงือก ก็เลยไปผ่ามา มันก็ ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะเรารู้สึกว่ามันก็ยังแบบ เนี่ยนะ ก็ยังพอมีช่องอยู่แต่ว่าก็คือดีขึ้นมาก เพราะว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งวันอะไรเงี้ยมันไม่ขยับเยอะก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเราก็จะใส่รีเทนเนอร์ช่วงหลังเนี่ยใส่รีเทนเนอร์บ่อยขึ้น ถ้าเกิดอยู่บ้านก็จะใส่ทั้งวันทั้งคืนเลยแต่ถ้าออกมาข้างนอกเงี้ยเราไม่ชอบเพราะว่า จริงๆอ่ะการฝรั่งเขามองคนจัดฟันว่าเป็นคนสกปรกด้วยนะ เขาไม่ได้มองว่าเท่เหมือนเมืองไทยนะเขาก็เลยไม่ค่อยใส่อะไรเงี้ยแล้วก็มาฟันแบบ clean clean แบบนี้